แต่เราก็ได้อะเราก็ได้ล้มกับ
อืม
เตะแล้วก็บังได้สองแข้ง แล้วมวยไม่ได้ทำอะไรกันแล้ว
เป็นไงบ้างเพชรดำ
ขอโทษ FC ครับแล้วขอโทษปู่ด้วยครับว่าปู่ผมไม่ได้รับฟังครับปู่ผมไปสวรรค์แล้วครับ ผมทำดีสุดแล้วครับ
ปู่เสียเหรอ
ขอโทษทางบ้านใช่ครับผม
เสียไปเมื่อไหร่อ่ะเพชรดำ
เมื่อวานนี้ครับ
ปู่เสียเมื่อวานเสียใจด้วยน้อง คุณปู่เสียนะครับเพชรดำเสียเมื่อวาน
ไม่น่าไม่
ก็
ปู่ครับ
แต่ว่าไปบอกแกไว้ครับว่าจะเอา
ปู่มันเสีย มันนอนบ่หลับ
ชัยชนะกลับไปบ้านให้ได้ครับ วันนี้ผมก็ผิดหวังผมก็ ขอโทษทางบ้านด้วยครับ
ไม่เป็นไรน้องเอาใหม่เอาใหม่
ต้องร้องหรอกร้องทำไมเมื่อวานยังไม่เองร้องไปแล้วทีหนึ่ง
พี่เฉียบมุมมองเป็นไงบ้างพี่วันนี้
ครับ ก็เด็กมัน ปู่มันเสียเมื่อวานก่อนนะ ช่วงทำหนักพอดีโทรบอก
อาจจะมีเรื่องสภาพจิตใจบ้าง
ครับสภาพจิตใจมันนอนไม่ค่อยหลับมันก็คิดถึง ปู่มันบอกว่าอยากเจอมันครั้งสุดท้ายในชีวิต
อืม
แต่ไม่ได้เจอเพราะมันติดมันต้องทำ
ต้องซ้อมมวยเออ
ใช่ครับ ต้องชกมวย
ครับ
ก่อนถ้าไปก็จะเสียรายการเขาอย่างเงี้ย
อืม
เด็กมันก็เลยมี เรื่องนอนในการพักผ่อนแหละมันก็คิดมากครับ
ครับ สภาพจิตใจอาจจะ
ครับ
ย่ำแย่หน่อย
ครับซ้อมดีแต่มันก็ต่อยออกไปไม่ดี
ครับตอนนี้ก็เฉียดฉิวนะอาจารย์นะ
ต่อยยัง ครับยังอืดๆอยู่
ครับ
ไม่ไรขอโทษทุกๆคนครับที่ติดตาม
ครับ
ก็คุกกี้นั่นแหละชูใครก็ได้แต่ผมมองนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
อยากแก้มือครับ
แพ้ก็ยอมรับครับ
อืมครับผม
ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ครับ เพชรดำ อยากแก้มือเหรอ
อยากครับอยาก ครับ
มหามงคลเหมือนเดิม
ใช่ครับไฟต์นี้ก็ตั้งใจไว้มากเลยครับแล้วก็ ก่อน เมื่อวานนี้ ญาติโทรมาบอก ปู่อยากเห็นหน้าผมครั้งสุดท้ายครับผมก็ไม่ได้กลับไปผมก็บอกว่าจะเอาชัยชนะกลับไปให้ได้ครับ
ครับ
ปู่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กไง
วันนี้ ผมก็ทำให้ผิดหวังผม
อืมปู่อยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ เสียใจด้วยน้องไม่เป็นไรเอาใหม่นะ
ฝากขนาดนี้
เพชรดำครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับมหามงคลครับวันนี้ แซงเข้าป้ายเลยครับสวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหวันนี้นี่แซงเข้าป้าย
ครับ
นะครับโอ้นี่แตกตั้งแต่ยกไหนเนี่ย
น่าจะยกสองครับยกสองยกสามเนี่ยครับ
ยกสองยกสาม
นี่แบบดัง
โอ้ สองแผล
ครับตรงนี้บวมมั้งครับ
เออ
ที่แรกนึกว่าหักแล้ว
โอ้โดนศอกใช่ไหม
ครับผมใช่
เห็นไหมมันพะวงหมัดช่วงหลังๆมาพะวงหมัดมันเลยถือมันเตะมาได้เข้าวันนั้น
ช่วงประมาณสัก ยกสี่ใช่ไหม
ครับ
ยกสี่เราไปเหมือนว่าเราไปโดนจับในแล้วเราหนีไม่ออก
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วพอเกมเนี่ยเราก็พยายามจะไล่แขนสู้เขา
ครับผมใช่
ยกห้าทำให้เกมกลับมาชิงดำ
ครับ
ช่วงพักยกเนี่ยเทรนเนอร์บอกไงบ้าง
ช่วงยกจะบอกให้โยกค่อยๆโยกเข้าไปโยกเข้าไปเตะครับ
อืม
เพราะว่า
แจกตรงนี้ก่อน แจก
เพราะว่าชิงดำ
อ่าอ่า
เขาบอกว่า ค่อยๆโยกเข้าไปเตะ
อืม
ยกห้าได้ รู้ว่าได้เยอะมากครับยกห้า
ครับ เรามีลูกเข่าลอย
ครับผม
ให้เหลี่ยมลูกถีบ
ครับ ครับผมใช่
ลูกเตะ
ยกห้าได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ยกห้าเราได้เยอะ
ครับผม
ยกสี่แล้วก็แพ้
วันนี้กรรมการพอกรรมการชูมือเราความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจ ก็ได้แบบ
คลายความกดดันเหมือนกันนะ
ที่ใช่ครับใช่ครับ
ตอนแรกเนี่ยมันก้อมแก้มคู่ขี้ความรู้สึกก่อนจะชูมือเป็นไง
ครับ ความรู้สึกก่อนจะชูมือก็
เออ
มัน คิดว่าเราชนะแล้วครับชนะแล้ว
เออ
ว่ายกห้าเรารู้สึกว่าเราได้ต้องยกอ่ะ
อืม เลยแล้วมวยชิงดำมายกห้าเราได้เยอะเลย
ใช่ครับลูกเตะล้มบ้างลูกเตะ
อืม
เย็บครับ
เมื่อกี้เพชรดำ
เย็บ
เพชรดำบอกว่าอยากแก้มือ น้ำหนักเนี่ย
ก็ ได้ครับ แต่ถ้ากลางคืนก็ได้ครับ
เออ กลางคืนน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ครับ เอาสัก ถ้าเพชรดำนะครับ130ก็ได้131ก็ได้ครับ
อืม
แต่เกิน132
ตอนนี้เราเป็นแชมป์อยู่ป่ะ
ครับผมใช่
เป็นแชมป์ประเทศไทยอยู่
ครับผม
ใช่ไหมวันนั้นเราชิงกับใครนะ
ชิงกับโดมครับขวัญโดม
ขวัญโดมตอนนี้ยังเป็นแชมป์ประเทศไทยอยู่ 130
ครับผม ครับครับใช่ครับ
อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก
วันนี้โชว์สวย็เลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจทุก แรงเชียร์ครับผมวันนี้
วันนี้ชกดีนะ
ทำ ครับผม
ยินดีด้วยน้องอัดฉีดมีป่ะเนี่ยวันนี้
น่าจะมีอยู่ 5-6 หมื่นครับ60,000
60,000ให้อัดฉีดครับ
ครับผม ก็มีลูกพี่ที่เชียงใหม่30,000ครับแล้วก็เสียแขก30,000
ของเสียแขกอัดฉีด30,000 ด้วย
ครับผมใช่ครับ
ยินดีด้วยน้องชาย ครับผมอ่ะ